เฮ้ยนั่นมันอะไรกันเนี่ย นี่เราจะรอดกันไหมวะ เราจะรอดกันไหม ไม่มาอะไรกันเนี่ยโอ้โห มีซอมบี้เต็มไปหมดเลยแล้วเราจะรอดได้ยังไงล่ะ เราว่าแล้วเราต้องกำจัดซอมบี้อ่ะ มันมาแล้วนี่ไง ฉันกลัวจังเลยอ่ะฉันกลัว ฉันกลัว แต่ก่อนอื่นจะให้ฉันเรียกว่าจะให้ฉันเรียกเธอว่าอะไรเหรอ Snowman ให้ฉันเรียกว่า ให้เธอเรียกฉันว่า Snowball น่ะ Snowball เราไปยิงซอมบี้กันเถอะวันนี้ มีซอมบี้ที่ไหนอีกบ้างเนี่ย ปึ๊บ อุ้ย นี่ซอมบี้เหรอ มีซอมบี้อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวต้องมีซอมบี้เยอะแน่เลยเฮ้ยจุดสีเขียวนั่นคืออะไรเนี่ย เฮ้ยเป็นคนปลอดภัย แล้วซอมบี้ไหนอีกอะ เพื่อนเพื่อนเอามีดมาเลยเหรอ ซอมบี้กำลังจะมาแล้ว เตรียมตัวดีๆนะสโนว์บอลได้เลยเพื่อนฉันกลัวจังเลยอะ ไม่เป็นไรสโนว์บอล เราจะช่วยเธอเอง ย่า ไอ้ฉันกลัว อย่านะ ตายเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยซอมบี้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  นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ ไหนขอดูมุมมองดิ โอ้ยเฮ้ยซอมบี้มันมากัดฉันนะ เฮ้ย นี่ นี่แน่ เอาปืนสองเลย โหปืนสองกากกว่าเดิมอีกเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยตาย เพื่อนระวัง นี่ ปืน RPG เอ้ยฉันกลัว ไม่เป็นไรสโนว์บอลฉันบอกหลายรอบแล้วไงว่าอย่ากลัวอย่ากลัวเราจะต้องชนะ เราจะต้องชนะ เฮ้ยมาไม่รู้ตัวเลย เราต้องดูข้างหลังด้วย มีใครมาไหม นี่ไงซอมบี้อีกตัว อันนี้กระสุน reload ไม่ได้แล้วเดี๋ยว reload ก่อน reload โอเค reload แล้ว นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยซอมบี้มาได้ไงเนี่ย แก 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 แกจะมาทำอย่างนี้กับฉันมันไม่ได้นะ ฉันกลัว ไม่เป็นไรสโนว์บอลเหตุการณ์นี้เราต้องหนีออกไปด้วยกัน เฮ้ยแล้วซอมบี้พวกเนี้ยมันจะทำอะไรเราเหรอ มันจะกัดเรานะสิ เราต้อง รักษาตัวเองไว้ มันกัดเราจะกลายเป็นซอมบี้แล้ว ยิงเพื่อนซะงั้น reload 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 กว่าจะ reload ได้ reload โอเค นี่ นี่ เดี๋ยว reload ก่อน Reload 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 กระสุนแป๊บ เดี๋ยวเราคอยดูให้นะเพื่อนโอเคได้เลย อ้าวจบตาแล้วไปก่อนนะเพื่อน งั้นรอแป๊บหนึ่งนะ เอาเรามาถึงแล้ว รอเวฟต่อไป โปรดรอโปรดรอ เฮ้ยเพื่อนเรามาทำอะไรกันดีอ่ะ ฉันว่าเรามาแบบมาสังหารกันเองดีกว่ามาสังหารกันเองรอดีกว่านะวิววิววิวนี่นี่นี่เดี๋ยวสังหารกันเองเลยวิว เอ้ยไม่ใช่แบบนั้นเพื่อนให้สังหารซอมบี้อ๋อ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  เฮ้ย ตอนนี้นะครับเรามีปืนกลอยู่ ด้วยนะครับผมแล้วก็มีปืนกลเยอะทุกหนทุกแห่ง อีก3วิเราจะต้องเข้าการแข่งขันไปเลยซอมบี้กำลังจะมาในอีก3 2 1ซอมบี้มาแล้ว อย่าให้มันเข้ามาตรงนี้ได้ reload ก่อน เฮ้ยมันจะเข้ามาแล้ว นี่ยิงตัวข้างหลัง นี่ reload เฮ้ยมันจะเข้ามาแล้วมันจะเข้ามาแล้ว ยิงโดนไหมน่ะ มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วรักษาชีวิต ให้มันเข้ามาไม่ได้ Reload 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 ตลอดเวลา มันเข้ามาแล้วเห็นไหม มันกำลังเดินขึ้นมา อุ้ย กระสุนหมดกระสุนหมดอึ๊บ มันขึ้นมาข้างบนไหมน่ะเดี๋ยวไปดูก่อน เหมือนมันจะขึ้นมาเลยนะ ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะสโนว์บอล เฮ้ยมันมีซอมบี้เข้ามาในฐานทัพเราบุกยิง ต้านมัน เราจะใช้ปืน RPG แล้วแหละ นี่ อันนี้เป็นมือมันเป็นมีดผม reload เราต้องใช้ปืน RPG แล้วแหละ นี่ เอาใช้ RPG ช่วย ไม่มันเข้ามาในฐานของเรา เฮ้ยผู้หญิงคนนี้จะโดนแล้ว ผู้หญิงระวังนะครับคุณผู้หญิงโอเคได้เลย แล้วก็จะโดนเหมือนกัน อุ้ยนี่ ซอมบี้ เฮ้ยผู้ชายคนนั้นจะโดนแล้วเราช่วยเราช่วยเราช่วย เราจะโดนเองมากกว่าเนี่ย มานี่นะพวกซอมบี้ นี่ โอ้ยเราจะตายแล้วเราจะตายแล้วเราต้อง reload กระสุนก่อน เราต้องช่วยเหลือชีวิต ไอ้พวกนั้น นี่จะมาทำอะไรผู้หญิงเหรอ เฮ้ย ทำไร reload ก็ reload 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 เราต้องช่วยผู้หญิงคนนั้น เราต้องช่วยเขาไว้ เฮ้ยตัวนี้มันมาแล้วด้วยสิทำไงอะทำไงอะทำไงอะ ไอ้ฉันไม่รู้ว่าจะทำไงแล้วสโนว์บอลนอกจากต้อง reload กระสุน ฉันต้องอยู่ห่างๆซอมบี้เขาไว้ ตายซะซอมบี้ นี่แน่ ตายเดี๋ยวนี้นะไอ้บอสใหญ่ ไอ้บอสเล็กก็ด้วย บอสเล็ก ไม่ตายซะ นี่ โดนไหมซะ แกมาต่อยฉันอย่างนั้นเหรอ แกมาต่อยฉันอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวฉันว่าอย่าว่าฉันนะว่ายิงไม่เป็นน่ะ ฉันว่ายิงเป็นนะนี่ยิงบาซูก้าใส่มัน นี่ยิงบาซูก้าใส่มัน เราทำการยิงด้วยอันนี้ครับผม ทำการยิงด้วยปืนใหญ่ ไม่ใช่ปืนใหญ่ เฮ้ยฉันต้องยิงต่อหน้ามันสินะคุณผู้หญิงคะเดี๋ยวผม save คุณเอง ไปไปไป สโนว์บอลฉันจะไม่ไหวแล้วนะ ช่วยด้วยฉันจะไม่ไหวแล้ว ฉันต้องฮิวเดี๋ยวนี้เลย ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย ช่วยหน่อยเพื่อน อย่ามาทางนี้เพื่อน เราจะตายแล้วเนี่ยเห็นไหม เราจะยอมเสียสละชีวิตสโนว์บอลเราจะยอมตาย เพื่อน เราจะยอมตายเพื่อเธอเองนะ เพื่อนไม่ต้องยิงหรอก สโนว์แมนชาตินี้เราได้เจอกันแค่นี้นะบ๊ายบายเฮ้ยเฮ้ยเรายังรอดอยู่ ไปยิงต่อ นึกว่าจะตายซะแล้วนะสโนว์บอล อุ้ยฉันเกือบเลย ฉันจะไม่ทำอีกแล้วล่ะ ฉันจะไม่ทำอีกแล้วล่ะสโนว์บอลช่วยด้วยสโนว์บอลฉันขึ้นไปอยู่ข้างบนก่อนละ ฉันไม่ไหวแล้วฉันต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนก่อนฉันต้องยิงรักษาชีวิตตัวเองไว้ โอ้โหมันหนักมากเลยอะ มันขึ้นมาเยอะมากเลย ต้องรักษาชีวิตตัวเองไว้ เดี๋ยวฉันรอให้เดี๋ยวฉันรอให้ เดี๋ยวฉันรอให้นะ เดี๋ยวระหว่างรอเราก็ยิงไปด้วย นี่ตายซะ เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย3 HP 3 HP มันจะตายหรือเราจะตายกันแน่เนี่ยเราก็ไม่รู้กฎเกมนี้ซะด้วยสิ ช่วยด้วยเพื่อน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  เพื่อนเราไม่ไหวแล้วเพื่อนเราไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เราไม่ไหวแล้ว เราชนะแล้วเพื่อน เย้ เราชนะแล้วเพื่อน วู้ เอาเป็นโหมดอะไรดีเป็นโหมดนี้ละกัน นุกทาว ไป เปลี่ยน Map ครับผม ไปตาต่อไปครับผม เตรียมตัวสำหรับตาต่อไป เฮ้ยสโนว์บอลจะทำอะไรรอกันดีอ่ะไม่ต้องทำอะไรรอแล้ว เราอ่ะไปเตรียมจัดการซอมบี้ดีกว่าเดี๋ยวมันมา เกือบตายเลยนะเมื่อกี้เห็นไหม เฮ้ยสโนว์บอลโกรธแล้วนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ เรารู้เราก็รู้เรารู้นะ 3 2 1 เฮ้ยเสียงอะไรล่ะเสียงอะไรน่ะ เฮ้ยซอมบี้มาแล้วไม่นะเราจะตายแล้วเหรอเนี่ยไม่ ไม่ต้องเป็นไม่เป็นไรสโนว์บอลเราจะช่วยเอง เราจะยอมเสียสละเพื่อทุกคน แล้วมันอยู่ไหนกันเนี่ย ฮัลโหล ซอมบี้อยู่ไหนอะ ฮัลโหลเฮ้ยซอมบี้มันอยู่นั่นยิงเลย ล่อซื้อล่อซื้อ ตายซะ ตัวไหนอีกโอ้โหตัวนั้นมาเยอะเลยตัวนั้นมาเยอะเลยมาเยอะเลย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วนะ เราไม่ไหวแล้วเพื่อนช่วยด้วย เราไม่ไหวแล้วเพื่อนเพื่อนต้องช่วยด่วน ประกาศประกาศ ทีมนักต่อสู้ซอมบี้มาเดี๋ยวนี้เลย ซอมบี้ซอมบี้มาหนักเกินไปพวกเราต้านทานไม่ไหวแล้ว เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์มาเดี๋ยวนี้เลย ช่วยด้วย นั่นใช่คนหรือเปล่านะเฮ้ยนั่นไม่ใช่คนนั่นไม่ใช่คนยิงยิงเฮ้ย แล้วนี่ซอมบี้มาไงเนี่ยมาไงก่อนมาไงก่อน เฮ้ย กลัวหมดแล้วนี่สถานการณ์ชุลมุนทำข่าวดีกว่าเฮ้ยทำข่าวไม่ได้ทำข่าวไม่ได้สโนว์บอล เราทำข่าวไม่ได้สโนว์บอลซอมบี้มาเต็มไปหมดเลยเราต้องช่วยกันยิงก่อน โอเคฉันจะช่วยเกาะไว้เองฉันจะช่วยยิงให้เอง ฉันจะยิงเท่าที่มีใช้ความสามารถเท่าที่มีจัดการ ตายซะ ตาย เพื่อนจัดการให้ขอบคุณมากขอบคุณมากเพื่อนไม่เป็นไรหรอก เพื่อนไปทำอะไรบนนั้นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวช่วยยิงนี่ก่อนนะ เฮ้ยมายิงข้างบนสิ โอเคเดี๋ยวฉันไปยิงข้างบนให้ สบายใช่ไหมเพื่อน สบายโอเค วิ่ ถ้าซอมบี้มาในนี้ทำไงอ่ะเพื่อน ก็ตายสิครับ แล้วมันจะยิงยังไงอ่ะเพื่อน เราไปลงข้างล่างก่อนนะ เดี๋ยว reload กระสุนก่อน ชึบ reload ใส่กระสุนเข้าไปใหม่อุ้ย โอ้ยโอ้ยซอมบี้มา ซอมบี้มา แล้วเมาส์ไปไหนแล้วเนี่ย เมาส์ไปไหนแล้ว เมาส์ไปไหนแล้ว ฮัลโหล เมาส์ไปไหน อ๋อ เมาส์อยู่นี่ อ๋อ เมาส์หายเฉยเลย ฮัลโหล โดนัทยังมีรู้ หายหมดแล้ว ยิงไม่ได้แล้วเพื่อน ช่วยหน่อย นี่ไง นี่ไงนึกว่าเมาส์จะหายไปแล้ว เฮ้ย ซอมบี้อย่ามา เมื่อกี้เมาส์หายอะสโนว์บอล ไม่เป็นไร ฉันให้อภัย แต่ตรงนี้ซอมบี้มาแล้วนะ ฉันมีความคิดแล้ว ฉันจะล่อขึ้นไปหาเพื่อน นายนี่แบบ ใจร้ายจังเลยนะ อ้าว เพื่อนไม่อยู่ ฮ่าฮ่าฮ่านายจะล่อไปหาฉันอย่างนั้นหรือ ฉันไปแล้ว ดูเหมือนว่าเพื่อนของนายจะเกลียดนายนะ เพื่อนของนายจะรู้ทันนายนะ ฉันว่า ฉันไม่น่า ฉันไม่ทำแล้วแหละ ไปแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย ฟิว